เงินช่วยเหลือเยียวยาพิเศษเพิ่มกำลังซื้อ ซึ่งได้โอนให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง กลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ ได้รับวงเงินโอนเข้าบัตรประชาชนในเดือนเมษายนนี้คนละ 200 บาท สามารถนำบัตรประชาชนไปรูดซื้อของได้กับร้านค้าธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ภายในวันที่ 30 เมษายน 2565 นี้ ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดนั้นมีผู้ได้รับสิทธิ์เงินโอนเข้าบัตรประชาชนประมาณ 2 ล้านกว่าคน แต่ว่ามีผู้ใช้เงินไปแล้วเพียงครึ่งหนึ่ง หรือว่าประมาณ 1.3 ล้านคนเท่านั้น ยังเหลืออีกประมาณ 1 ล้านคนที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ ก็สาเหตุน่าจะ มาจากที่ไม่ทราบว่าได้รับสิทธิ์ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่มีญาติพี่น้อง หรือว่ามีเพื่อนบ้านมีคนในชุมชนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง กลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน และคาดว่าเขาน่าจะได้รับสิทธิ์เงินพิเศษโอนเข้าบัตรประชาชนคนละ 200 บาท ในเดือนเมษายน 2565 นี้ ขอให้นำบัตรประชาชนของเขาเหล่านั้นไปตรวจสอบได้กับร้านธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ยื่นบัตรประชาชนให้ทางร้านเขาสแกนตรวจสอบดูได้ว่าได้รับเงิน 200 บาทหรือไม่ และถ้าได้รับก็สามารถใช้สิทธิ์ซื้อของได้เลย จะใช้ทีเดียว 200 บาทให้หมดเลยก็ได้ หรือจะใช้ครั้งละ 10 บาท 20 บาท 50 บาทก็ได้ จนครบวงเงินคนละ 200 บาท ภายในวันที่ 30 เมษายน 2565 นี้ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มเปราะบางกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่เคยได้รับสิทธิ์เงินโครงการเราชนะเมื่อปี 64 ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับเงินโอนเข้าบัตรประชาชน หลังจากหมดเราชนะแล้วรัฐบาลก็ยังคงโอนเงินเข้าบัตรประชาชนให้อย่างต่อเนื่อง และในเดือนเมษายน 2565 นี้ก็ยังได้คนละ 200 บาทนำบัตรประชาชนไปรูดซื้อของได้ ก็ฝากแจ้งข่าวกันไว้นะครับ จะได้ไม่เสียสิทธิ์สำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง และได้รับเงินโอนเข้าบัตรประชาชน และยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ มีเวลาใช้สิทธิ์ไปจนถึง 30 เมษายน 2565 นี้ครับ